ใบที่หนึ่งนะครับ ท่านเลือกใบที่หนึ่งนะครับ ก็พบว่าท่านเองอาจจะใช้เวลาใช้ทรัพยากรทุ่มเทสิ่งต่างๆมากจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ลองมานั่งพินิจพิเคราะห์นะครับ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ มันเป็นประโยชน์กับตัวเราจริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ขอให้ท่านนะครับ ใช้เวลาของท่านให้เป็นประโยชน์นะครับ ใบที่สองนะครับ ท่านเลือกนะครับ ใบนี้นะครับเลือกใบนี้ก็แปลว่านะครับ ท่านอาจจะยึดติดในกรอบอะไรเดิมๆนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้นะครับเสียเวลาเสียโอกาสต่างๆไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้ทำสิ่งใหม่ๆนะครับ คิดสิ่งใหม่ๆนะครับ ผจญภัยนะครับในสิ่งใหม่ๆ ก็จะทำให้ท่านนะครับได้สิ่งดีๆกลับมาตอบแทนนะครับ อย่าคิดในสิ่งที่ ดั้งเดิมนะเดิมๆจนเกินไปนะครับ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกใบที่สามนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต้องมีการพักผ่อนนะครับ ต้องมีการที่มารวบรวมพลังนะครับ โดยการใช้นะครับสติ สมาธินะครับ เพื่อทำสิ่งต่างๆให้เป็นไปต่อไปนะครับ ขอให้ท่านมีเวลาพักผ่อนนะครับ แล้วก็ใช้ความคิดนะครับ ความละเอียดรอบคอบอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะครับ สิ่งดีๆก็จะสามารถที่จะกลับมาอยู่กับท่านนะครับ สำหรับท่านที่เลือกใบที่สี่นะครับ สิ่งต่างๆที่ท่านคิดว่าจะเจอง่ายๆนะครับ โชคฟุกๆอะไรต่างๆ ช่วงนี้อาจจะไม่ใช่เวลาของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ขอให้ท่านนะครับ มั่นใจในการทำสิ่งต่างๆ ขอให้สำเร็จนะครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้นะครับ ความสามารถ ของเราด้วยนะครับ อย่ามัวแต่หวังโชคหวังลาภเพียงอย่างเดียวนะครับ เลขนำโชคนะครับของท่านนะครับ ได้แก่นะครับ หมายเลข สิบแปด นะครับ หมายเลข ยี่สิบเก้า นะครับ หมายเลข สามสิบห้า นะครับ และ หมายเลข สี่สิบสอง นะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข สี่สิบสอง นะครับ หมายเลข สามสิบห้า นะครับ หมายเลข ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็หมายเลข สิบแปด นะครับ โชคดีนะครับ